楽しいですか
โอ้ใช่เลยค่ะ
楽しいですか？
楽しいですか
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาญี่ปุ่นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
มาญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งแรกที่โอซาก้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
เป็นยังไงบ้างคะญี่ปุ่น
ชอบมาก <laughs> รักคนญี่ปุ่นมาก
ดีใจมาก
มาทีไรก็แบบอบอุ่นนะคะ แล้วก็เนี่ยได้เห็นแบบว่าแฟนๆคือแบบนิสัยดี ให้เกียรติยิ้มแย้มดีมากค่ะ
ชอบอาหารญี่ปุ่นไหมคะ
ชอบมาก
โอ้
ชอบอะไรคะ
ชอบซูชิ
寿司食べたい。
ชอบเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เนื้อโกเบเนี่ยโอ้
เราสองคนเนี่ยค่ะมาแล้วทีนี้เราก็เลยอยากจะถามว่าอยากจะรู้ภาษาญี่ปุ่นคำไหน
โอ้ย
จะมาสอนค่ะ
คืออยากจะพูดให้เป็นเลย <laughs> เวลาปอมาร้องเพลงอย่างเนี่ยค่ะ Thai Festival แฟนๆก็จะเป็นญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ ก็อยากจะถามว่าสนุกไหมเพลงนี้สนุกไหมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เอาเลยนะคะสนุกไหมภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
楽しいですか？
楽しいですか
โอ้ใช่เลยค่ะ
楽しいですか？
楽しいですか
しいですか？楽しいですか？
楽しいですか楽しいですか
นะคะนี่ก็ทาโนชิเดสค่ะแล้วเมื่อกี้พูดอีกคำหนึ่งคำว่าอะไรนะคะ
ครับผม เทโอเกเต
นี่นะคะเท
ได้แค่นี้
เทแปลว่ามือ
เท
โออาเกเตะแปลว่ายกขึ้นชูมือขึ้นใช่ไหมคะ
ชอบมากเวลาร้องเพลงชอบให้แฟนๆแบบโบกมือแล้วถ้าเกิดบอกว่าขอเสียงหน่อย
อ๋อขอเสียงหน่อย
เสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยทำไงคะ
声出して
声出して
出してじゃあ声出して
声出して
じゃあ
อ๋อ
นะคะ
声出して
じゃあ
เดี๋ยวเอาไปใช้เลยดีมากดีมากขอบคุณมากที่มาสอนทันนะฮะ
เย้ เย
ไม่แน่ใจ้ว่าเราจะจำได้
ค่ะก็หวังว่าจะแบบเล่นคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่แล้วก็
ครับผม
มีแฟนๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆนะคะเป็นตัวแทนของคนไทยที่มาสร้างชื่อเสียงในญี่ปุ่น
ค่ะ
นะคะแบบภูมิใจมากเนาะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาสอนด้วย
ขอบคุณค่ะ
คือไม่แน่ใจเลยว่าคนไทยคนญี่ปุ่น <laughs> น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ありがとうございました
ขอบคุณค่ะ ありがとうございま
またね。
す愛してる I love Japan.